สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกหม่องทุกบอลทุกเพจทุกวัยทุกสาขาทุกอาชีพครับ วันนี้อนันต์ทั่วผ้าพ่อแม่เอ่ยน้องผู้อยากเลี้ยงงัวผู้อยากเลี้ยงงัวนะครับเนาะหาสายพันธุ์พอซอกพันธุ์เห็นนะครับเนาะเอาภาพมาเบิ่งหม่องนี้ครับ งัวบอลำตีครับอ่ะพี่น้องอยากได้โทรมาเด้อครับเด้อเบอร์ผมขึ้นไว้ทาเด้อพี่น้องเนาะ ครับ พิกัดกับบ้านโนนเจริญครับ อำเภอย่างศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะอ่าครับ ไปสะดวกมาง่ายพี่น้องเห็น อยากว่าเบิ่งตัวจริงกันมาเลยนะครับเนาะบ้านโนนเจริญ ตำบลแว้งดง อำเภอย่างศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคามครับผู้เจ้าของเพิ่นครับเอาวันนี้ก็สิพาไปพ่อๆกับเจ้าของเล่าเนาะว่าเล่าสิเปิด ราคาห้องไว้ซ้ำใดเนาะครับแต่ละตนแต่ละตัวนะครับนี่เอามันนี่มีแม่ลูกงามๆลูกงามๆให้เลือกเนาะครับเนาะโอ้มีแตะบักขนาดแล้วตัวนี้แม่ลูกแม่ มีแตะสุดยอดแล้วตัวลูกนี่ สามโคมครับเอาไปเบิ่งราคากันนะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับหมอลำตีครับ
ครับผมสวัสดีครับครับพบพ่อคือเก่านะครับพบพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ของพี่อนันต์ออนทัวร์พบพ่อ เอฟ ซี ของหมอลำตีครับมื้อนี้มาพ่อพี่พ่อน้องคือเก่าครับจัดสรรมาให้พี่น้องคือเก่าเด้อครับมื้อนี้มีเป็นโคมแม่ลูกสามโคมนะครับแล้วก็แม่ทองประกันทองให้ แม่หนึ่งครับเพราะว่า เอฟ ซี ที่ผ่านในคลิปที่ผ่านมานะครับสามโคมเนี่ยเดี๋ยวนี้หมอลำตีก็หาไม่คือเก่านะครับเป็นงัวในราคาให้พี่น้องจับจองได้คือเก่านะครับเป็นแม่พันธุ์แม่บอกได้ ครับมื้อนี้ก็สิมีแม่ท้องแค่แม่เดียวนะครับประกันท้องนะครับแม่โคมก็ สามโคมก็ให้พี่น้องพินิจพิจารณาเบิ่งกันแล้วกันครับว่าราคาสิเป็นตาบ่ จังใดก็ให้พี่น้อง พิจารณาเอาเด้อครับมื้อนี้ผมหมอลำตีหามาฝากพี่ต่อน้องนะคือเก่าครับแล้วก็ขอขอบคุญขอบคุณพี่น้องทุกทุกจังหวัดทุกๆหม่องทุกวันนะครับที่คอยให้กำลังใจหมอลำตีแล้วก็พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศนะครับเพราะว่าสิเป็นทุกๆทวีปนะครับที่ติดต่อที่ติดตามของช่องอนันต์ออนทัวร์นะครับโทรมาให้กำลังใจหมอลำตีตลอดนะครับบ่ว่าสิเป็นหลายๆประเทศนะครับหมอลำตีบ่สามารถที่สิเอ่ยได้ครับ ฝากขอบบุญขอบคุณพี่น้อง ทุกทุกคนกันแล้วกันนะครับที่คอยให้เป็นกำลังใจหมอลำตีมีมือนี้ได้กะย้อนพี่ย้อนน้องย้อนพี่อนันต์ออนทัวร์นะครับขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับครับช่วงนี้มอบหน้าที่ให้พี่อนันต์ออนทัวร์ครับ
ครับผมอ่ะพี่น้องมาเบิ่งงัวมื้อนี้หมอลำตีจัด แม่ลูกลูกแม่ด้วยครับเอาท่านไหนที่มองหาแม่ลูกลูกแม่ครับครับคลิปนี้เลยครับ อ่ะครับหมอลำตีครับแม่ลูกลูกแม่โคมนี่ราคาเปิดไปเท่าไหร่ครับ
ครับเปิดไว้ที่ แปดหมื่นสามพัน นะครับ
เปิดไว้อยู่ที่แปดหมื่นสามพันเอาครับบัดนี้ ลูกเพื่อนลูกพ่อใดครับ
ครับอาจจะเป็นพอ ซี วาย ศูนย์ เจ็ด สี่ นะครับใบเกิดนะครับ
อ๋อเป็น ซี วาย ศูนย์ เจ็ด สี่ เนาะเอาขอเบิ้งนะครับบัด
ครับนี่คือใบเกิดนะครับ
นี่ครับ ตระกูล ซี วาย ครับ นี่ด้วยครับ ซี วาย ศูนย์ เก้า สี่นี่ครับคือพอ
ศูนย์เจ็ดสี่ครับเพราะตัวนี้ครับ
พอตัวนี้เนาะ ซี วาย ศูนย์ เจ็ด สี่อ่าพี่น้องตระกูล ซี วาย มาเบิ่งมือทงมือทับเพิ่นเด้อครับบัดนี้ มือทับสิบสองสิงหาคมหกสาม กำหนดคลอดสิบเก้าพฤษภาคมหกสี่ ไล่มาฮอดมือนี้จักเดือนครับ
ได้เท่าไหร่ล่ะครับ เดือนใด
พฤษภา พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาเจ็ดเดือน
ครับ
เจ็ดเดือนนะพ่อครับนี่ ประเภทอูยูอาญาอู้สุดยอดเลยครับบัดนี้
แดงเม็ดตะขามครับ
อืมสีมีไม่ต้องห่วงครับบัดนี้อันลูกตัวนี้เป็นลูกตัวที่ใดของเพิ่นครับนี่
ครับลูกตัวแรกนะครับบอก
โอ้เป็นลูกตัวแรกเลยเด้อพี่น้องมาเบิ้งบัดนี้มาเบิ้งลักษณะมาเบิ้งจุดดอกจุดเด่นเพิ่นเนาะครับเนาะ ลูก ซี วาย ศูนย์ เจ็ด สี่นะครับ ตระกูล ซี วาย ครับเอาเบิ้งโค่นหางครับโค่นหางกกหางเงาหางนะพี่น้องเบิ้งการเดินการเหินการย่าง น้ำใต้น้ำล่างลึง
ครับได้สี่เดือนกว่านะครับประมาณถึงสิบเดือนนะครับพฤษภานะครับ
เนี่ย พฤษภา
มิถุนา
มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาหาหกเดือน
กรกฎาสิงหากันยา ครับเออ
ก็หกเดือนก็ว่าถึกว่าหัน
เดือน เดือนนี้เดือนนี้เดือนตุลาคมครับ
แมน
ครับผม
ว่าหันก็ว่าเจ็ดเดือนดิ
บางหันว่าสิบปุณวา
เฮ้ยหาเจ็ดเดือน
ตี
<laughs> เอาเถียงกันซื้อดอกพี่น้อง
ครับเอา
ตามไปเลยครับตามไปผมว่าอาจจะเป็นคนบ่เก่งเลขนะพี่น้อง
สามใบครับ
นี่ครับป้าดากเบิ่งกกหางครับ
สวยครับลูกนี่
แม่นี่ สดสวยงดงามขนาดเลยครับ แม่พันแม่บอกแม่ขายแม่ขอแม่ขายต่อไปเด้อครับอนาคตนี่ อู้พี่น้อง เงินแสนเงินล้านนี่ครับตัวนี้อนาคต เป็นตามีไว้ ประจำคอกประจำค่ายอยู่ครับแม่สิ บัดนี้มาเบิ่งแม่เพิ่นเนาะ แม่เพิ่นก็เป็นงัวติดโบสถ์มา
ครับเท้าเท้าเท้าโบสถ์อยู่ไหนครับ
หน้าดำ หน้าขาดำเครื่องเพชรดำ นี่ครับงัวจังซี่ครับนี่ให้ลูกแดงคือกันบ่จำเป็นต้องว่าแดงได้พี่น้อง
ลูก
แม่เพิ่นสูงหลายปานใดครับนี่
ครับร้อยสี่สิบขึ้นอยู่นะครับ
มีร้อยสี่สิบขึ้นอ้าวแข้งขาแม่เพิ่นเบิ่งหลอกเบิ่งเล็บเด้อครับ
เล็บสวยนะครับแม่นี่ครับ
อืม หาง
อ๋อพี่ลูก
แต่ว่าหนังหนาดีไม่นี่นี่ครับหนาดำๆนะครับนี่
ครับลูกแรกนะครับลูกแรก
งัวลูกแรก
เล็บสวยครับ
โพนดีลึงลึงดีเนาะ แม่นี่ลึงเงาอาลาดนมก็สวยครับนมดีชัดๆเอาแม่ลูกคมนี่ราคาเท่าไหร่ก็อีกทีนึงครับ
ครับเปิดไปที่แปดหมื่นสามต่อรองได้คือเก่านะครับ
แปดหมื่นสามพันราคาห้องไว้ซื้อครับพี่น้องจะได้ต่อเอาแปดหมื่นสามพันนี่เนาะ นี่ครับช่วงนี้แบบนี้ลูกแรกครับลูกของ ซี วาย ศูนย์ เจ็ด สี่นะครับตัวนี้ เบิ้งแข้งเบิ้งขาเบิ้งหนังหลังอ่ะ โค่นหางโอ้งามครับลูกงามดีครับหนาลึกตึดเลยครับ หนาครับอันนี้หนาหนาหนา หางงาม
สำหรับพี่น้องที่พลาดชิปก่อนนะครับที่ว่าแม่ขาวนะครับหาหา
อืม แม่ขาวลูกแดงที
ครับแต่เราว่าหามาให้เบิ้งอีกแน่มารับตีก็คือจัดให้พี่ให้น้องนะครับคือเก่าครับ
โอ้แม่นี่ลึงเนาะลึงเงาหลาดเนาะ
ครับ
ดึงย่อหลาดลูก
ลูกแรกสดครับ
ลูกจังไดยังให้จังไดให้สีลูกคักสีแน่แท้
ครับว่าเท้าบัวเขาจะให้ถ่ายทอดพันธุกรรมลูกออกมานี่มาตรฐานนะครับ
เนาะ ให้สีมาคักบ่แน่นะเอาครับจุดเด่น
ครับ
แม่นี่คือ
การส่งลูกนะครับ
ทรงลูกเก่งอ่าจุดเด่นของเพิ่นนะครับเนาะ มองดีมองเด่นเพิ่นเด้อครับแม่นี่เนาะอ่าบัดนี้เบิ่งแม่ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ อ้าวครับล่ะมาเบิ่งมาเบิ่งบัดนี้ อันนี้ก็ลูกอะญะอีงี้ <laughs> บ่ได้ผูกไว้บ่
ผูกไว้สั้นๆเท่านั้นแหละครับ
โอ้มีเขาบ่นี่
ครับหัวโล้นธรรมชาติครับ
มื้อนี้ผูกไว้ทงหน้านี่บ่เป็นตะผูกไปทงหน้านี่ครับนี่ หมาหมาบ่ย่าน มันมีมันมีเขาส้นหมาเนาะ <laughs> มาเบิ่งลูกสาวเพิ่นก็ลูกสาวเพิ่นแต่งไว้ตัวนี้
ครับเฮ็ดเขาเฮ็ดเขามือหวานนี่ครับ
โอ้ จักบาทแล้วครับแดงๆจังซี่คู่นี่
ครับเปิดไว้ที่แปดหมื่นเก้านะครับสำหรับพี่น้องมักสายหัวโล้นนะครับหัวโล้นนะครับ
อ่า
แดงซ้ำเม็ดบะขามนะครับ ลูกตัวแม่ครับ
โอ้แดงคักแดงแน่แท้ ประเภทติดเครื่องหูขาหนา คือกันทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ
ครับผม
กำไรคอกำไรขาก็มี แปดหมื่นเท่าไหร่ก่อน
แปดหมื่นเก้าครับ
แปดหมื่นเก้าแม่สูงหลายปานใด
แม่น่าจะสูงบ่ถึงร้อยสี่สิบนะครับกับประมาณร้อยสามสิบเจ็ด
ร้อยสามกว่า
ได้ครับ ครับผม
ร้อยสามเจ็ดเนาะ
ครับ
บัดนี้ลูกตัวที่ใดครับนี่
ครับลูกแรกนะครับ
เป็นลูกแรกอ้าวครับบัดนี้พ่อแม่สดลูกสวยอีกแล้วครับ
แดงจนซ้ำนะครับ
แม่สวยลูกสดอ่าแดงคักแดงแน่นะเบื้องดากเบื้องหางลูกพ่อใดก็ลืม
ครับมีใบมีหลอดนะครับ
เอาขอเบิ้งนะครับ
ก็คือลูก เค เอฟ หกแปด นะครับ
เอาขอเบิ้งนะครับขอเบิ้งนะ
สำหรับพี่น้องที่พลาดคลิปก่อนว่าหมอลำตีโอ้ยโทรกับบ่ทันที่ว่าลูกใส่สาวกาเลส เค เอฟ หกแปด นะครับ นี่คือใบเกิดของเพิ่นนะครับ
นี่ป่ะ อ้าวนี่นะครับพี่บี้ยืนอยู่เนี่ย เคหกแปดครับนี่เบิ้งลูกสาวเพิ่นนี่นี่ลูกสาวเคหกแปดครับ โอ้โห นางไก่กับบ่ได้ตัวเนี่ย ไม่
เฮ็ดเขาไหมครับเฮ็ดเขาไหม
มันเฮ็ดศูนย์เขาอยู่กำลังสีนั่นเนาะ
ครับ
ประเภทแดงนี่ คักแดงคักแดงเนี่ย
ไปพุ่นลูกไปพุ่นไปหาแม่ไปหาแม่
แดงทั้งแม่แดงทั้งลูก แต่ว่าลูกสิหนังหนาซาใหญ่กว่าแม่เด้อครับ
ครับให้ลูกเก่ง
แม่เพิ่นเป็นงัวหัวหลุนแล้วก็เป็นงัวดูกน้อย
กับว่าแค่บันไดดอกครับ
ก็บ่แค่ดอกมันก็ธรรมดาเนาะนี่ครับแหม
แมน
เอาครับเบิ่งมือทับมือเกิดเพิ่นซะก่อนเนาะ ทับมือสิบแปดกรกฎาคมหกสาม สิบแปดกรกฎาคมหกสามคลอด สิบแปดเมษายนหกสี่
ครับเสื้อผ้าอีกนะครับ คมนี่ครับมีการเสื้อผ้าอีกครับแม่ทับไปอีกแล้วนะครับ
เฮ้ยแม่ทับอีกแล้ว
ครับมีใบมีหลอดอีกนะครับแม่ผสมแล้วนะครับ
ซื้อสองในสามครับเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลยลูกก่อนลูกลูกจักเดือนแล้วเนี่ย
ไล่บ้างครับ
เมษาเดือนเผา
ครับเมษา เมษาไหนตอนนี้เดือนกันยา
บ่เดือนเผาเดือนหยังตุลา
เดือนกันกันกันยาคือตุลา
อ่า สิบแปดเด้อเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาหกเดือน
ครับเดือนตุลาต้นเดือนเนาะ
อืมตุลาต้นเดือนอันนี้ก็ นี่ละห้าเดือนที่เขาหกเดือนนี่ละ
ครับผม
โอ้โหครับ
มักสายสายสายหลุนธรรมชาตินะครับนี่คือว่าได้แต่งเขานะครับ
นี่ครับใบพี่น้องคำนวณเอาเด้อครับนี่ผมก็ บ่ได้เก่งเลขเด้อครับ ออก
สำหรับเอฟซี
ออก
ที่พลาดชิปบางหันนะครับว่าหัวหลุนธรรมชาติลูกสาว
เออ
เค เอฟ หกแปด มีบอครับมารับตีหาไม้พี่น้องคือเก่านะครับ ครับนี่คือแม่ผสมอีกแล้วนะครับ
อ่าครับขอเบิ้งเนี่ยครับอันนี้
นี่คือแม่ผสม เค เอฟ หกแปด ไปอีกคือเก่านะครับ
อ้าวเอาตัวเก่าพอพอเดียวกันเนาะ
ตัวเก่านะครับ
นี่ครับแม่เพิ่นผสม เค เอฟ หกแปด ตัวเก่าครับบัดนี้มาเบิ้งมือเพิ่นทับเด้อครับนี่
สิบห้ากันยานะครับ
โอ้นี่บ่โอ้สอบบักไงเขียนแล้วต้นเนี่ย
ครับสิบห้ากัน
สิบห้ากันยาสองพันห้าร้อยสิบสี่กำหนดคลอดสิบห้ามิถุนายนบ่หกห้าปีหน้า
หกสี่ ตุลาหกห้า ครับ ครับ
ได้จักเดือนแล้ว กันยา
ตุลากาชีได้เป็นรอบอยู่เนาะ
สี่
กันยาตอนนี้ตุลาก็จะประมาณรอบหรือสองรอบนี่เนาะ
กันยาตุลา ก็สิรอบกุกว่า
ครับผมก็ยังว่าท่านได้ตรวจท้องแม่นครับ
บ่ขึ้นดีกันบ่ บ่ขึ้นดีก็ถือว่าติดทันแล้ว
งัวจังสี่ก็น่าจะทับ
เออ
บ่ยากนะครับเพราะว่าเขาบ่ได้เป็นงัวใหญ่นะครับ
แม่นแม่น มันก็บ่ บ่บ่เป็นตาสิเป็นมันดอกพี่น้องนมนั่นไหม นมก็ดี เครื่องเพศดำหัวหลุนขอบตาดำขอบหูดำ กกหางไงเออลูกกกหางไงครับลูก เค เอฟ เนาะ
ครับลูกหกแปดครับ
ลูกหกแปดไปเบิ้งตัวนี้ทองอีกครับพี่ซื้อไปโอ้อนาคตกวงอนาคตไกลครับนี่ เฮ็ดเขาไปให้เรียบร้อย เอาพี่น้องเห็น
สะออนตะลูกเนาะ
ตามนี่แหละพี่น้อง ราคาทับไปให้พ่อนี่เท่าไหร่ก็อีกเท่านึงครับขอราคาเท่านึง
ครับเปิดไปที่แปดหมื่นเก้านะครับ
แปดหมื่นเก้าพันได้พี่น้องเด้อนี่โอ้โห ประเภทแดงนี่ครับผูกไว้ใกล้ๆไกลๆระยะสามสี่โลนี่ ก็เหลียวเห็น มันแดงโพด เอาสายนี้ครับสายนี้ บัดนี้สิพาไปเบิ่งแม่ที่สามเนาะ ไปดูแม่ที่สามต่อไปนะพี่น้องเนาะอ่า
อุบาทอุบายครับ
เอาครับมาเบิ่งโคมต่อมาโคมต่อไปครับ แม่สีขาวเขาวงพระจันทร์
เขาวงประจัน
ดากขาติดตะขี่ครับนี่ <laughs> บ้านในล่าง
เขาไม่ได้ล่างออกนะครับว่าออกจากตุ่ม
สีขาว ปาดลูกบดสีแดงจึงคืงไม่เยี่ยมลูกมางามคักงามแน่สิแม่ ปาดโถแม่นี่แม่ให้ลูกกระดอกกระเดียดเสียเบิ้งแผ่นหลังไหม
ลูกเก่งครับ
แผ่นหลังจะได้ไป กว้างเขาเถอะ เบิ้งโค่นหางโค่นขาเพิ่นแม่ลูกแม่ ว่ามันแม่ลูกแม่นี่แท้ป่ะนี่
ลูกแท้ๆนะครับพี่น้องอาจจะว่าลูกเสียบ
ปา
<laughs> กินนมไม่เห็นเลยนะครับ
ด ลูกแท้ๆพอนะ เบิ้งแม่ละเอ๊ะเนี่ยอยู่แต่ว่าน้ำใต้น้ำล่างเพิ่นหลายได้แม่เนาะ
ครับแม่หน้าตาสดอยู่แต่ว่าก็สิเบื้องเขาก็จะสิจักลูกวุ
อืม เขานี่บ่รู้จะหาลูกได้เนี่ย
<laughs> ครับประมาณนั้นนะครับ
คันแม่นเขาเบิ่งเขามันเถอะไปแต่ว่ามันอาจสิบ่ทันถึงนั่นดอกเนาะ
ครับผลที่ดีนะครับมันเป็นงัวไทยบ้านผมไปเบิ่งงัวแม่นี่บ่มีการจ่ายลูกผูเลยครับ
งัวแม่นี่มีแต่ลูกแม่อย่างเดียว
ลูกแม่แล้วก็แดงอย่างเดียวครับ
ถามเพิ่นบ่ว่าตัวนี้ตัวที่ใดลูก
เพิ่นว่าตัวที่สามแต่ว่าผมว่าต้องเป็นตัวที่สี่
โอ้ พอมันส่งเขามันหด
สงเขามันหลาย
มันมันมันหดโค้งแล้วเนาะ
ครับได้ทองตัวที่ห้านะครับ
ทับอีกแล้ว
ทับไปอีกแล้วครับ
ไม่ นี่ครับนี่ แม่ลูกลูกแม่ในท้องทับอีกพี่น้องนี่ไม่เต็มบัดนี้พี่น้อง
<laughs> ลูกเก่งครับลูกยังแม่นอุบาทครับ
จักบาทครับแม่
เปิดไปที่หกหมื่นหนึ่งพันนะครับ
หกหมื่นหนึ่งพัน
ครับผม
เว้ย ซ้ำงัวพอสายตัวนี้ไหม
<laughs> เห็นนึงว่าไม่ใช่สายท้องเนาะอันนี้ของวาลันตีนะครับ
ไอ้ตัวงัวพอสายท้องแล้วถึกๆทีๆนี่ มันบ่งามสี่ตัว ของพอสายท้อง มีหกหมื่นเจ็ดพันตี
หกหมื่นหนึ่งพันครับ
หกหมื่นหนึ่งพันบ่หนาเสือพี่น้องบ่หนาเสือ
ลูกนี้อุบาทครับ
ขายได้แบบใดเพิ่นว่าขายได้แบบใดเพิ่นนะเพิ่นถาม คือขายได้หกหมื่นหนึ่งพัน
<laughs> ครับ ขายได้ครับก็คือว่าหมอลำตีได้มากกับเพื่อพี่น้องนะครับบ่บวกหลายเพราะง่ายๆครับบ่บวกหลายครับ
โอ้บ่บวกไร งวดตัวนี้กับมาตันไทยบ้าน
ครับไทยบ้านครับลูกนี่บ่มีการให้ลูกผู้จักเสีย
โอ้ เจ้าของเพิ่นว่า
แม่นครับแล้วผมก็เห็นอยู่ในคอกเพิ่นบ่ขายเพิ่นว่าแทนแม่ไว้นะครับ
เออ
แดงเบิดครับ
บัดนี้อัน ลูกตัวนี้หัวเป็นพ่อใด
เพิ่นกะว่าเป็นพ่ออันหลอดแต่บ่มีครับว่าเป็นลูกคมตัว
โอ้ เพิ่นว่าหลอดแต่บ่เพิ่นบ่ได้เก็บหลอด
แม่นครับเพิ่นว่าเพิ่นทับหลอดแต่ว่าตัวนี้ตัวในท้องมีนะครับ
ตัวนี้ทองพ่อใดขอเบิ่งเนี่ย
นี่ครับตัวในท้องนะครับ
โฮตันโอ้โฮตันครับพี่น้องบ้านนี้มี <laughs> โฮตัน โฮตันเด้อครับนี่เจ้าโฮตันจากหนองแดงฟาร์มบ้านไหนล่ะ บ้านเราเย่าตำบลโพทองศรีสมเด็จร้อยเอ็ดครับ นี่ต้องอ่านเอานี่นี่
ครับแต่ก่อนก็อยู่น้ำวิไลฟาร์มเนาะหุตันแม่นบ่
แม่นแม่นครับเพิ่นเปลี่ยน
เปลี่ยนเจ้า
ธรรมดาอะไรเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนาะของดีของงาม ผัดกันชมเพื่อเพิ่นว่าล่ะ วันที่หกเดือนแปดหกสี่มือทับ กำหนดคลอดวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนห้าหกห้าปีหน้าครับ เดือนแปดเดือนเท่าเดือนสิบวะ โอ้ผ่านรอบไปเนาะผ่านสองรอบเนี่ยมันบ่มาติ
ครับมาเบิ่งลูกใกล้ๆครับพี่
ป้าดลูกอ่ะนะอีเงี้ยเลยพี่น้องหกหมื่น
หกหมื่นหนึ่งพันนะครับ
หกหมื่นหนึ่งพันไหม ขั้นแมนผู้ใดเสียวก็ เอารถมาเข็นรถเด้อพี่น้องนี่
ครับพี่น้องเอารถมาใส่เอาเลยนะครับ
มันถือโพดละผมว่า คันว่าถือบ่มันก็บ่ถือแต่ว่าก็เบิ่งเนื้อเบิ่งหนังแล้วมันก็สมราคาไหมเนาะลำตีเนาะ
เชื่องครับ
มันสมไหมเบิ่งครับนี่เบิ่งลูกการยืนลูกเด้อครับ การจัดระเบียบแข้งการจัดระเบียบขาสวยครับลูกเพิ่นเล็บงาม บั้นท้ายสวยครับลำหลังนี่แตกนะครับหลังแตกคนครับนะ
สีนี่เนียนครับครับสีบ่มีบ่มีขาวเลยนะครับ
อืมเม็ดสีสวย บ่มีตัวแกม นี่เด้อนี่คือลูกเพิ่นนะครับเนาะนี่ บัดนี้มาเบิ่งแม่เพิ่นครับติดฉี่ติดหยังฉี่ไล่ๆลี่ๆไป
<laughs> ติดชีติดอย่าง
คืองัวพ่อใหญ่สายนี่แหละครับนี่ เบิ่งบัดเนี่ย
เอายางมาพี่ลูกยางมาพี่เดี๋ยวยางมาออกแดดค่ะมาโชว์ลูกโชว์
ในท้องเพิ่นทับพุดตันเด้ขึ้นไปพี่น้องเนี่ย
แม่ก็เชื่องนะครับแม่นี่
โอ้มงดีมงคุณ
แม่เชื่องเด้บายเพราะว่าเมื่อเช้าผมเปลี่ยนเขาเปลี่ยนง่ายๆนะ
ลูกที่สี่เนาะในท้องเนาะคันแม่นเนาะ
ครับ
เพิ่นว่าลูกที่สี่ลูกที่สามติ แต่ว่าเฮาคำนวณได้ว่าลูกที่สี่
ครับ
เพราะว่า
สี่หาไปพุ่นละ
เออบ่สี่ก็หาว
แม่นครับเพราะว่าเป็นใจปีละลูกไหมครับ
บ่ได้ตัวกัน เอาบ่ตัวกันบ่สี่ก็หาเพราะว่าโค้งมันเบิ่งเขามันโง่หรอแม่
แล้วว่าสิประกันท้องพ่อผมว่าบ่ประกันก็ได้ดอกพ่อใหญ่ก็เลยว่าสิ
เออเออ
<laughs> เพราะว่าเพิ่นเลี้ยงมาเพิ่นฮู้ไหมมันทับ
แต่ว่ามันตรวจท้องได้แล้วเด้นี่
ครับ
เนาะ
แม่น
อยากให้ตรวจท้องโอ้คันตรวจท้องราคาสิขึ้นเด้
แม่นครับอันนี้ผมซื้อมา เมื่อวานนี่ก็ไปเอาอยู่คอกไทยบ้านเลยนะครับงัวผู้เฒ่าธรรมดา
อืม เบิ่งนะครับส่วนหาง
งัวขี่
เบิ่งงวดที่ทรงลูกดีๆนะครับ เบิ่งโพนเพิ่นลึง <coughs> นม เล็บบ่มีเสียหายเนาะ
นางเบิ่งลูก อ่านางนางมา นางให้เพื่อนเบิ่งเอาครับ
หกหมื่นหนึ่งพันพี่น้องเอ้ย
<laughs>
อนาคตไกลครับนี่แม่นี่แต่แม่นี่ก็
ลูกนี่คักอีหลีครับ
ใกล้สิไปถึงก่อนได้นี่
ครับไปไป
หันเพิ่นได้ทับลูกออกมานี่มันก็ไกลแล้วล่ะ
ซื้อซื้อลูกแถมแม่
แมนแมนครับ
ซื้อลูกแถมแม่นะครับ
อู้ แม่นี่จะดูถูกเพิ่นเด้อครับนี่ งัวแม่นี่
เชื่องครับทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเบิ้งเครื่องครับ
งัวแม่นี่ จุดเด่นเพิ่นคือส่งลูกดีงัวแม่นี่เนาะ เจ้าของเก่าเพิ่นว่าบ่มีลูกผู้
บ่บ่มีลูกผูครับ
อืม เอาพี่น้องหกหมื่นหนึ่งพันหนึ่งดอกเอาครับเจ็บใบไปซะ บัดนี้สิพาไปเบิ่งว่าท้องเด้อครับบัดนี้งัวแม่ม่านก็มีเด้อครับมื้อนี้ มื้อนี้หมอลำตีจัดให้ครับสามโคมลูกงามๆ ครับอีกหนึ่งแม่ม่านนะครับเนาะพี่น้องมักโคมใด มักแม่ม่านมักโคมใดตัวใดก็จะคอยทักมานะครับเนาะ
มาลูกมาไป
บัดนี้สิไปพาเบิ่งแม่ม่านครับ เอามาเบิ่งงัวแม่ม่านเด้อครับบัดนี้ไม่ ประเภทหนาครับ ราคาเปิดไปเท่าไหร่ครับ
ครับเปิดไว้ที่เจ็ดหมื่นเจ็ดนะครับ
เจ็ดหมื่นเจ็ดไม่หนาล่ำโตปันสร้างครับหนาคักหนาเนี่ย
บามันนะครับตัวนี้จะบามันเลือดเขาจะสูงมากนะครับหูกินนะครับ
เลือดมาสูงคักเนาะแม่นี่เนาะแข้งขา ดูกนิดหน่อยเด้ครับงอตัวนี้แต่ว่าหนาป้าดแผ่นหลัง
แผ่นหลังนะครับ
แผ่นหลัง
มองดีคือเชื่องแห้งครับ
นิสัยคุ้น คุ้นเชื่องครับพี่น้อง บ้านเฮาว่าคุ้น หนา เป็นงัวลูกใดครับนี่
ครับลูกตัวที่สองนะครับ
งัวลูกตัวที่สองป้าดแผ่นหลัง งัวลูกตัวที่สองครับถ้าพ่อใดครับไปในท้องนี่
ครับนี่ครับพ่อเชฟสามหนึ่งนะครับ
โอ้สามหนึ่งครับพอพันกำลังดังครับ พอกะหนา ตัวแม่กะหนา ลูกออกมากะหนา
ประกันท้องนะครับแม่นี่คือตรวจท้องสองเทือเลยนะครับ
ตัวท้องสองเทือเลย
ครับมีทั้งเป็นแบบอัลตราซาวด์แล้วก็ตรวจธรรมดาเมื่อวานนี่ครับ
โอ้ อันตราซาวก็อัน
ครับมีคลิปการตรวจท้องทั้งสองเทือนะครับ
โอ้
พี่น้องไม่ต้องว่าสีได้งัวหมันนะครับงัวตัวนี้ประกันท้องนะครับ
โอ้หลังไหม แผ่นหลังกว้างครับพี่น้อง
มองดีคือหูเฮ็ดจังไดก็ได้นะครับ หูแห้งนะครับแม่นี่
จักบาทแล้วครับบัดนี้
เปิดไปที่เจ็ดสิบเจ็ดแหละครับพี่น้องแต่ราคาเขาก็คุยกันได้คือเก่านะครับสำหรับพี่น้อง
เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเด้อพี่น้องแม่เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน
เกษตรกรเขาครับ
เป็นงัว ทองลูกโถที่สองในทองเนาะ เอานมดีชัดๆนะครับ
นมบ่มี ครับบ่มีติงนะครับ
นมชัดเจนดี เล็บเข่าท่าครับเป็นงัวขาน้อยๆครับ เนื้อหลายๆแผ่นหลังนี่กว้างครับ ว่างผ้าเข่ากินได้ครับ
บามันหูกิน
เป็นบามันหูจินแหละพี่น้องหลายคนหลายท่านมองหาถามหาประเภทสีนี่
ครับสำหรับพี่น้องที่อยากได้บามันหูกินเนาะ
คัก นี่ครับเพิ่นทับไว้ เค เอฟ สามหนึ่ง ทับไว้วันที่สิบกรกฎาคมหกสี่ กำหนดคลอดในวันที่ ยี่สิบเก้าพฤษภาคมหกห้าอ่ะครับ ไล่มากกรกฎาสิงหากันยา จักเดือนแล้ว
กรกฎาสิงหากันยาตุลาสี่สองเดือนกว่าบ่ครับ
ครับสองเดือนกว่า
สี่สามสิไปสามเดือนสองเดือนกว่านะครับ
อืม นี่ครับนี่
ประกันท้องครับพี่น้อง
รับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนาะ
ครับผมประกันท้องให้พี่น้องเด้อ
นี่ประกันทองร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้ยคุณครับคุณเนี่ยง่วงอย่างยังมาคุณแท้
หู้ครับ
ทองมันโอ้ลำตัวด้วยครับลำตัวตัวนี้
ยางลูกยางยางมายางมา
ลำตัวคล้ายๆว่ามันหนาครับกิลีคุณนะครับ <laughs> หนาก็สุดตัวครับ
มักอูยุอาญะ
เบิ้งผมจะยกยกกล้องขึ้นด้วยครับโค่นหางไง ฝ้อยหางสวยด้วยครับนี่ โค่นหางไงฝ้อยหางสวยลำหางงาม ผมจะยกกล้องขึ้นสูงถึงหัวผมเบิ้งแผ่นหลังครับนี่ ไม่ แผ่นหลัง มีเมียนี่แหละครับผมถ่ายแผ่นหลังให้เบิ้งครับ <laughs> มันกว้างคักอีหลี มีคุยหลังดำๆเนาะ หูก็มีติดขอบดำเนี่ยหน้าขาก็มีหุยห้ายเนาะครับเนาะ นี่ครับโอ้นมก็ดีๆครับคุ้นหลายครับนี่ คุณอะ
บ่มีถีบบ่มียันอีหลีนะครับ
ครับ
บ่มีถีบมียันเป็นนะครับ
มันไม่ถีบมันไม่เตะ คันงวดตัวเอ็นว่าบ่ถีบไปใบขาสี่บับบ่ได้เนี่ย วางตัว บัดนี้ ขอราคาอีกทีนึงครับ
ราคาก็เปิดไว้ที่เจ็ดสิบเจ็ดคุยได้เราครับ
อ่าครับพี่น้องเจ็ดหมื่นเจ็ดพันบัดนี้หมอลำตีไม่ดีไปเบิ่งอีกกันนึงครับไปเบิ่งน้ำกันเลยพี่น้อง นี่ครับที่เด็ดครับบัดเนี่ย
ครับที่เด็ดครับ
เอาผู้ใหญ่อยากได้ทรงเลี้ยงรถด้วยครับนี่เป็นโค้งหลังคาเก่า ผู้ใดอยากได้เก่ารถมาใส่เลยเนาะ
ครับเอารถมาใส่เอานะครับ
อืมแข็งแข็ง เล็กดี
สำหรับที่ว่าพี่น้องสิใส่รถปิกอัพไปให้ไปนะไปไปแต่เกี่ยวหญ้าเกี่ยวค้านะครับเนาะขนเขาขนน้ำ
เออ ใส่ไปให้ไปหน้าเกี่ยวหญ้าเกี่ยวโย่เข็นขอเข็นน้ำโอ้
เล็กดีครับ
เด็กจังดีๆตัวนี้เนาะ
ครับ
แข็งแข็งอยู่ จักบาทแล้วครับนี่ขายเพิ่นน่ะ
ขายเพิ่นสี่พันละครับขี่รถมาใส่เอานะค้รับ
โอ สี่พันกิโลมาใส่เลยพี่น้องเด้อกลับมาต่อเอาเนาะขันอยากต่อเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับสี่พันบาทเด้อพี่น้องไม่ <laughs> เล็กดีเล็กดี แบบว่าบ่ต้องไปออกคันคันอยากใส่งวก็ออกเพิ่มเนาะ
แม่นครับ
คันอยากให้สูงกว่านี้ออกเพิ่มขึ้น
แต่ก่อนผมก็ใส่หัวนี่
รอตะกี้เพิ่นก็ใส่งวคือกัน
ครับ
เอาครับบัดนี้สุดท้ายท้ายคลิปขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนั้นทุกนะครับเนาะ ก็ขอให้รอๆสวยๆเรื่อยๆขึ้นเสมอเสมอเนาะครับเงินทองเหลือใส่อังถงนะครับเนาะ อ่ะครับ มักแม่ใดครับมื้อนี้หมอลำตีจัดมิตาเด็ดๆทั้งนั้นเลยครับแม่ลูกพอกันคลิปหน้าคลิปใหม่คลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะคลิปนี้สวัสดีครับ
ขายของ